สวัสดีครับ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ วันหยุดหนึ่งวันอีกแล้วนะครับผมมาฆบูชานะครับ ก็ งาน แก้ปัญหา เครื่องสตาร์ทไม่ติด เครื่องสตาร์ทไม่ติดเนี่ยนะครับ แต่รื้อขนาดนี้เลย เพราะว่า สาเหตุเกิดจากสายพานขาดนะครับ สายพานราวลิ้น สายพาน timing นะครับ นี่ ขาดเรียบร้อย น่าจะน่าจะใช้ตั้งแต่สายสายพานนี้น่าจะแต่ตั้งแต่วางเครื่องมาใหม่ๆเลยหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่เดิมๆเลยนะครับ ขาด เพราะว่ามันหมดสภาพแล้วนะฮะมันมันแล้วก็ด้านมาแล้ว เพราะว่ารุ่นนี้นะครับ อันนี้เป็นผู้สูงอายุขับนะฮะดูน้ำมันเครื่อง นี่ นี่ครับ เขม่าไอเสียเยอะมากเมื่อก่อนเครื่องตัวนี้นะครับมาแบบเครื่องสวยๆนะเพราะเครื่อง อ่ารถคันนี้วางเครื่องใหม่นะครับเป็นเครื่อง สาม เอส ขับหลังนะ เครื่อง สาม เอส ขับหลังเกียร์ออโต้นะครับ วางไปตั้งแต่ปี น่าจะห้าห้าหรือห้าห้าสามนี่แหละนะครับ น่าจะห้าสามนะ นะฮะ อันนี้หกห้าแล้ว นะครับเอ้ยหกหกแล้ว <laughs> นะครับ หลายปีมากเลยคุ้มมากเลยสมัยก่อนเครื่องตัวหนึ่งหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยตัวเนี้ยเครื่องเกียร์นะครับ หมื่นเจ็ดหมื่นแปดสมัยก่อนนะทุกวันนี้แตะไม่ได้เลยนะครับสี่หมื่นกว่ามั้งครับประมาณนั้นนะ แล้วก็ แต่รุ่นนี้ ก็ เครื่องรุ่นนี้นะครับหรือว่าพวก สาม เอส ขับหน้าเนาะ สาม เอส วางขับเคลื่อนล้อหน้าหรือ สาม เอส ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ เครื่อง สองพัน ซีซี ตัวนี้จะเป็น Direct Coil นะฮะไม่มีจานจ่ายนะครับผม ใช้คอยสองลูกคุม สองกระบอกสูบนะครับต่อหนึ่งลูก ส่วน คันนี้สายพานขาดเนี่ย ไม่มีปัญหาเรื่อง วาล์วคดนะครับ มันหลบวาล์วนะครับรุ่นนี้เพราะว่า ถ้าเราอยากรู้นะครับ ก็หมุนเอาอย่างนี้เลยนะ นี่ครับอันนี้ลูกสูบมันขึ้นสุดอยู่อะ เนี่ย อุปกรณ์พร้อมเพราะว่าเราได้จัดฉากไว้หมดแล้ว ครับ นี่ ลูกสูบอยู่บนนะ เนี่ยแล้วก็หมุนเอาเลยนะครับเนี่ย ถ้ามันไม่หลบนะครับ มันจะค้ำนะ ถ้ามันไม่หลบวาล์วนะครับ ถ้าหัวลูกสูบไม่หลบวาล์วนะ มันจะค้ำเลยนะ นี่ อันนี้ลูกสูบกดนะเห็นไหมนี่ นี่ครับ วาล์วกดนะ กดสุดลูกสูบขึ้น แต่ก็ ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ คันนี้ สายพานขาด เปลี่ยนสายพานก็ใช้ได้นะครับ แต่ มันจะมีประเด็นหนึ่งก็คือ อ่ารถใช้แก๊สนะครับ รถคันนี้ นี่ อ่า คันนี้มีปัญหาเรื่องวาล์วยันนะครับ คือ ตั้งวาล์วจนหมดแล้วนะครับ ตั้งวาล์วจนหมดแล้วนะครับ เป็นแผ่นชิมนะครับ ของก็เลยบอกว่าให้เปิดฝาสูบ เอาไปทำฝาสูบใหม่ ไปทำวาล์วใหม่นะครับ ทีเดียวเลยนะครับ ปกติจะไม่ได้เปิดฝาสูบนะ เปลี่ยนสายพาน timing เส้นใหม่เข้าไปก็ใช้ได้แล้วนะครับ แต่ เจ้าของบอกว่าไหนๆก็จอดแล้วนะครับ รถก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่แกบางทีลืมอาจจะลืมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะเนี่ยครับ มันก็คือระยะเวลาในการถ่ายอาจจะยืดไปนานนะบางทีแกจำไม่ได้นะครับ เนี่ยพอ ถ้าผมต้องบอกนะครับ ให้แกโทรเตือนนะ ให้แกมาถ่ายนะครับ มันก็เลยละลายไปบ้างแล้วนะครับ เนี่ย เขม่าก็เริ่มหายไปแล้วนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันเกาะเป็นขี้โคลนเต็มเนี่ยเต็มร่องตรงนี้เลยนะ ขี้โคลนนี่เต็มเลยนะครับ ผมก็เลย บางทีก็บอกว่าให้ถ่ายน้ำมันเครื่องนะบางที ที่บางทีเจ้าของรถแกก็ลืมนะ แกอายุเยอะแล้วนะ แล้วถ้าทำรอบนี้ก็คืออ่าก็ แพงหน่อยนะครับ เพราะว่า อะไรก็ต้องสั่งใหม่หมดเลย ก็โทรไปบอกราคงราคาอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แกบอกว่าทำไปเลยนะ ก็ให้ไปเอาตังค์นะครับ <laughs> เบิกตังค์อีกแล้วท่าน อ๋อส่วนมาก ช่วงนี้ อ่าจะไม่ค่อยสำรองจ่ายนะครับ อ่าจะเบิกเงินลูกค้าเลย เพราะยังไงก็ก็ต้องจ่ายอยู่ดีนะครับ จะช้าจะเร็วก็ต้องจ่าย ก็เบิกเลยนะครับ เบิกเงินมาแล้วก็ส่งฝาสูบไปลงกลึง แล้วก็ซื้ออะไหล่มารอนะครับ ล้างอะไหล่รอ ก็นู่นนะครับ นัดเสร็จนู่นแหละ สิ้นเดือนนู่นนะครับ วันนี้ก็วันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับ ร้านก็หยุด โรงกลึงก็ยังหยุดเลย บางที่เขาก็หยุดไง แถวแถวบ้านผมก็หยุด <laughs> หรือเปล่า ยังไม่รู้ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องเปิดฝาสูบนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ข้างในเป็นแบบไหนนะครับ ฝาสูบ อ่า ภายในมันเป็นแบบไหนนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ อันนี้ก็ถอดอีกไม่เท่าไหร่ ฝาสูบก็ออกมาแล้วนะครับ ถอดอีกไม่กี่ชิ้น เดี๋ยวไว้ต่อคลิปหน้านะครับเกียรติหยุดคลิป หยุดคลิปเอาไว้แล้วมันกินแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็น้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาไปชาร์จก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมนะครับผม สาม เอส เอฟ อี ขับหลังนะครับ นะเครื่องขับหลัง ไม่ใช่เครื่องวางขวางขับหน้านะครับ อันนี้เครื่องขับหลังนะสี่สูบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมนะฮะคลิปสั้นๆนะครับผม เดี๋ยวเปิดฝาสูบแล้วจะเอามาให้ดูอีกนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ